คุณเชื่อหรือไม่ว่าม็อบดาวกระจายเขมรที่แนวชายแดนอาจไม่ใช่แค่เสียงของประชาชน แต่คือฉากที่ถูกจัดวางโดยผู้บงการตัวจริง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เจาะประเด็นเดือด จะพาทุกท่านไปขุดลึกถึงเบื้องหลังของเหตุการณ์ความวุ่นวาย บริเวณแนวรั้วลวดหนามชายแดนไทยกัมพูชา ภาพที่เราเห็นผ่านสื่อต่างๆ ภาพของกลุ่มคน ภาพของการประท้วง เสียงโห่ร้องตะโกน หลายคนอาจจะคิดว่านี่คือการลุกฮือของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆ แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า ภาพที่เห็นนั้นอาจเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งล่ะครับ เพราะภายใต้ฉากหน้าของการประท้วงที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มันมีเส้นด้ายที่มองไม่เห็น มีมือที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง และวันนี้เราจะไปกระชากหน้ากากของผู้บงการคนนั้นออกมาให้เห็นกันชัดๆ ว่าใครกันแน่ที่กำลังเล่นเกมการเมืองบนความเดือดร้อนของประชาชน เรื่องราวทั้งหมดนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของชาวบ้านที่อยากจะข้ามแดนมาทำมาหากิน แต่มันคือเกมการเมืองระดับชาติที่มีการวางแผนมาอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นเป็นตอน แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ใคร ใครคือคนที่ได้ประโยชน์จากความวุ่นวายนี้ และใครคือคนที่กล้าพอที่จะใช้ประชาชนของตัวเองเป็นเครื่องมือ แหล่งข่าวเชิงลึกสุดพิเศษของเรานะครับ ได้ทำการวิเคราะห์และติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และข้อมูลทั้งหมดได้ชี้เป้าตรงไปที่บุคคลเพียงคนเดียว คนที่มีอำนาจ มีบารมี และมีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดบันเตียเมียนเจย ชื่อของเขาคือ อุมเรียไต ใช่แล้วครับ ท่านฟังไม่ผิด อุมเรียไต ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย นี่ไม่ใช่การคาดเดา แต่มันคือข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลมาแล้วว่า เขานี่แหละ คือผู้อยู่เบื้องหลังการระดมมวลชนชาวกัมพูชาอย่างเป็นระบบในครั้งนี้ ลองคิดตามนะครับ การจะรวมคนจำนวนมาก การจัดหาเสบียง การเดินทาง การประสานงาน มันต้องใช้ทรัพยากรและอำนาจในการสั่งการ ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาจะลุกขึ้นมาทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย มันเป็นไปได้ยากมาก แต่มันจะง่ายทันที ถ้ามีคนระดับผู้ว่าราชการจังหวัดคอยอำนวยความสะดวกอยู่เบื้องหลัง ทุกอย่างมันจะดูราบรื่นไปหมด แล้วคำถามต่อมาคือ เขาทำไปเพื่ออะไร เป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ เป้าหมายของอุมเรียไตร และผู้ที่อยู่เบื้องหลังเขานั้นชัดเจนมากครับ นั่นก็คือการสร้างสถานการณ์ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือการจงใจสร้างความปั่นป่วน สร้างภาพความขัดแย้ง สร้างภาพวิกฤตด้านมนุษยธรรมขึ้นมาบริเวณชายแดน เพื่ออะไรล่ะเหรอครับ ก็เพื่อเรียกร้องความสนใจจากนานาชาติยังไงล่ะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะ IOT หรือองค์กรตรวจสอบสถานการณ์ระหว่างประเทศ รวมถึงพวก เอ็น จี โอ ต่างๆ แผนการของพวกเขาก็คือ เมื่อมีภาพความวุ่นวายออกไป มีภาพความเดือดร้อนของประชาชน พวกองค์กรระหว่างประเทศเหล่านี้ก็จะรีบวิ่งเข้ามาดู และเมื่อพวกเขาเข้ามาก็จะเป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับประเทศไทยในเวทีโลกทันที ไทยเราจะถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่รังแกคนจน เป็นฝ่ายที่ไร้มนุษยธรรม ปิดกั้นไม่ให้เพื่อนบ้านเข้ามาทำมาหากิน เห็นภาพไหมครับ มันคือการสร้างแผลให้ตัวเอง แล้ววิ่งไปฟ้องคนอื่นให้มาจัดการคู่กรณี นี่คือกลยุทธ์ที่แยบยลและอันตรายอย่างยิ่ง เพราะมันคือการใช้สื่อ ใช้ภาพ และใช้ความรู้สึกของคนทั่วโลก มาเป็นอาวุธในการต่อรองทางการเมือง โดยที่ตัวเองไม่ต้องออกแรงอะไรเลย แค่ใช้ประชาชนเป็นเหยื่อล่อเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่มันน่าตกใจและน่าเจ็บปวดยิ่งกว่านั้น มันคือยุทธวิธีที่พวกเขาเลือกใช้ครับ ฝ่ายความมั่นคงของไทยเราเฝ้าจับตาสถานการณ์นี้อย่างไม่กระพริบตา และได้ข้อสรุปที่น่ากังวลอย่างยิ่ง นั่นก็คือ กัมพูชากำลังใช้ยุทธวิธีที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง พวกเขากำลังใช้เด็กและสตรีเป็นแนวหน้าในการชุมนุมครับ ทำไมต้องเป็นเด็กและสตรี เพราะนี่คือกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดในสังคม ภาพของเด็กและผู้หญิงที่กำลังเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ติดอาวุธ มันเป็นภาพที่ทรงพลังทางอารมณ์อย่างมหาศาล มันบีบคั้นหัวใจคนดู มันทำให้ฝ่ายที่ใช้กำลังป้องกันประเทศอย่างเรา กลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลกได้ในทันที ไม่ว่าเราจะทำอะไร แค่ผลักเบาๆ แค่ตรึงกำลังเอาไว้ ภาพที่ออกไปก็จะถูกตีความว่าเป็นการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงและเด็ก นี่คือการสร้างแต้มต่อทางมนุษยธรรมแบบซึ่งซึ่งหน้า เป็นการบีบให้ประเทศไทยของเราตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างสมบูรณ์ พูดง่ายๆ คือ ขยับก็ผิด ไม่ขยับก็โดนรุกเข้ามา มันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า กลืนไม่เข้า คายไม่ออกของจริงเลยครับ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ นี่เราคิดไปเองหรือเปล่า เรามองโลกในแง่ร้ายเกินไปไหม ผมอยากจะบอกว่าไม่เลยครับ เรื่องนี้มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจน และมันมาจากฝั่งกัมพูชาเองด้วยซ้ำ ดรยางเปา ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์คนสำคัญของกัมพูชา เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับในแวดวงวิชาการของเขา เขาได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเอง สนับสนุนแนวคิดที่ว่า รัฐบาลกัมพูชาควรจะต้องหนุนหลังให้พลเรือนออกมาเป็นแนวหน้าในการต่อต้านประเทศไทย ท่านผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่ความเห็นของคนธรรมดาเดินดินนะครับ แต่มันคือความเห็นของนักวิชาการระดับมันสมองของชาติเขา การที่คนระดับนี้ออกมาพูดแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ความคิดเห็นส่วนตัวอีกต่อไป แต่มันคือการตอกย้ำให้เห็นถึงกลยุทธ์ระดับชาติที่พวกเขากำลังใช้ และคิดจะทำต่อไป มันเป็นการส่งสัญญาณว่า ใช่ เรากำลังทำแบบนี้อยู่ เรากำลังใช้พลเรือน เรากำลังใช้เด็ก เรากำลังใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือ และเราเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ คือการที่พวกเขามองว่าการกระทำที่ผิดหลักมนุษยธรรม เป็นเพียงแค่กลยุทธ์ทางการเมืองที่ยอมรับได้ และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันเดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์หรือจุดหักมุมที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ครับ ภายใต้ภาพการประท้วงที่เราเห็น ภายใต้เสียงเรียกร้องที่ดูเหมือนเป็นไปตามธรรมชาติ มันกลับซ่อนแผนการอันแยบยลที่ถูกบงการโดยคนเพียงหยิบมือเดียว จุดหักมุมที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครสั่ง เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเป้ามันชี้ไปที่อุมเรียไต แต่จุดหักมุมที่น่าเศร้าและน่าขบคิดที่สุดก็คือ การที่ผู้มีอำนาจเหล่านั้น เลือกที่จะนำเอาเด็กและสตรี ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ควรจะได้รับการปกป้องดูแลมากที่สุด มาเป็นเครื่องมือ มาเป็นโล่มนุษย์ มาเป็นหมากตัวหน้าสุดในสนามรบทางการเมือง นี่คือการเดิมพันด้วยชีวิตและความรู้สึกของประชาชนตัวเอง เพื่อแลกกับผลประโยชน์ทางการเมือง พวกเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่า เด็กคนนั้นจะรู้สึกหวาดกลัวแค่ไหน ผู้หญิงคนนั้นจะต้องเสี่ยงกับอันตรายอะไรบ้าง สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องการคือภาพ ภาพที่จะเอาไปฟ้องชาวโลก ภาพที่จะทำให้ประเทศไทยของเราดูแย่ เรื่องนี้มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเขตแดน ไม่ใช่แค่เรื่องของรั้วลวดหนามอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของจริยธรรม และความเป็นมนุษย์ที่กำลังถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรง มันถูกต้องแล้วหรือครับ ที่จะผลักดันคนที่อ่อนแอที่สุดให้ออกไปเสี่ยงอันตราย มันถูกต้องเหรอที่จะใช้ความน่าสงสารมาเป็นอาวุธ ในขณะที่ประเทศไทยของเราพยายามใช้ความอดทนอดกลั้นสูงสุด พยายามเจรจา พยายามหาทางออกอย่างสันติ แต่อีกฝ่ายกลับเลือกที่จะใช้วิธีการที่สกปรก ใช้วิธีการที่บีบคั้นทางความรู้สึก เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังม็อบดาวกระจายครั้งนี้ เป็นความจริงที่เจ็บปวด และเป็นความจริงที่เราทุกคนต้องรับรู้ให้เท่าทัน จากหลักฐานและข้อมูลทั้งหมดที่ปรากฏออกมานะครับ ชื่อของอุมเรียไต ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย และแนวคิดของดรยางเปา คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่มาเติมเต็มภาพทั้งหมด มันทำให้เราเห็นเบื้องหลังของม็อบดาวกระจายครั้งนี้ได้อย่างชัดเจน ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการจัดฉาก เมื่อประชาชนถูกใช้เป็นหมากในเกมการเมืองระดับชาติ เมื่อมนุษยธรรมถูกลดทอนค่าให้เหลือเป็นแค่เครื่องมือ คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้ทุกท่านได้ขบคิดก็คือ เราในฐานะประชาคมโลก ในฐานะเพื่อนมนุษย์ เราจะยอมให้วงจรแบบนี้มันเกิดขึ้นต่อไปได้อย่างไร โปรดคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ และแน่นอนครับว่าเพื่อไม่ให้พลาดการแฉเบื้องลึกที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงแบบนี้อีก ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ